สวัสดีเจ้า วันนี้ยายบัวจะปาไปรู้จักกับสมุนไพรพื้นบ้านเราแห่งชนิดหนึ่งเจ้า แต่สมุนไพรชนิดนี้ คนสมัยนี้บ่ค่อยรู้จักกันแล้วเนาะเจ้าเนาะ ก็ว่าเปิ้นขึ้น ลกล้างตามให้ตามส่วนก็ถอนทิ้งถอนขว้าง มันก็บ่คิดว่าเป็นสมุนไพรที่รักษาหรือแก้อาการอันอย่างได้เนาะเจ้าเนาะ แต่สมุนไพรชนิดนี้ แก้รักษาโรคอาการไอแก้รักษาอาการโรคอันหยัง เราจะเอาส่วนไหนของมันมาใช้ เดี๋ยวไปพอกันนะเจ้าเนาะว่า พืช สมุนไพรชนิดเนี้ย เป็นจะไดเป็นต้นอะไรอย่างเราไปพอกันนะเจ้าเนาะไปเลยเจ้า สมุนไพรชนิดนี้นะเจ้าที่ยายบัวกล่าวมาว่าตะกี้เจ้า ก็รู้จักกันแล้วเนาะเจ้าเนาะทงเทงเจ้าทงเทงนี่เป็นสมุนไพรพื้นบ้านเรานะเจ้า ที่คนเฒ่าคนแก่หรือคนชนบทก็ต่างรู้จักกันดีเจ้า แต่คนสมัยนี้บ่ค่อยรู้จักกันแล้วเนาะเจ้าเนาะ ก็พอว่าเป็นก็แค่หญ้าบ่ได้เป็นสมุนไพรอันหยัง ก็ถอนทิ้งถอนขว้างไปหมดนะเจ้าขึ้นกลางป่ากลางสวนเปิ้นเปิ้นก็ว่าโลกป่าโลกสวนเปิ้น เปิ้นก็ถอนทิ้งกันให้หมด ทงเทงนี่ก็สามารถพบปะได้ตามข้างตางข้างหัวในสวนนะเจ้าทงเทงนี่เป็นพืชล้มลุกเจ้าจำพวกหญ้าใบกลมดอกสีเหลืองผลกลมพองปลายแหลมเจ้า มีสรรพคุณเป็นสมุนไพรที่ดีต่อสุขภาพเจ้า หันต้นเป็นเจอี้นี่ก็สรรพคุณประโยชน์ของเปิ้นก็มีอย่างนักเหมือนกันนะเจ้า ทงเทงบ้านเฮากับทงเทงของฝรั่งนี่จริงๆแล้วก็ เป็นพืชชนิดเดียวกันนะเจ้าแต่คนละสายพันธุ์ มีความแตกต่างกันเล็กน้อยเจ้า ใบทงเทงจะมีขอบเรียบทงเทงฝรั่งนี่ขอบเปิ้นจะหยักเจ้า ผลของเปิ้นจะ ใหญ่กว่าของทงเทงบ้านเฮาเนาะเจ้าเนาะทงเทงบ้านเฮาจะแกนน้อยเจ้าแต่ของฝรั่งนี่ถ้าเทียบไปเทียบกับไอ้ไข่ไก่ล่ากะ ผลของทงเทงฝรั่งนี่ก็เทียบเท่าไข่ไก่เหมือนกันนะเจ้าแกนใหญ่เท่าไข่ไก่เลย แต่หันทงเทงของฝรั่งว่าจะแกนใหญ่อันสรรพคุณจะมีนักกว่ากับบ่ใจเนาะเจ้าเนาะ กับสรรพคุณนี่ก็มีเทียบเท่ากับทงเทงบ้านเฮาเลยเจ้า ถึงบ้านเฮาจะมีแกนน้อยผลน้อยกว่าสรรพคุณกับบ่ต่างกันเลยเจ้า แต่บางเตื้อนี่ สรรพคุณทงเทงของเฮากับของฝรั่งนี่ก็ใจแตนกันได้เจ้า แต่ประโยชน์ของทงเทงเปิ้นก็มีนักเจ้า ก็ที่สามารถช่วยแก้ฮ้อนในกระหายน้ำ บรรเทาอาการต่อมทอนซิลอักเสบ ฝีในคอ โดยละลายลำต้นในเหล้านะเจ้าหรือน้ำส้มสายชูนะเจ้า จุบด้วยสำลีเจ้าแล้วก็อมไว้ตีกับพุ้งแก้มนะเจ้าเนาะแล้วค่อยๆกลืนไอ้น้ำลงคอทีละน้อยเจ้า ก็เอาสำลีไปจุบนะเจ้า จุบในน้ำเหล้าหรือว่าน้ำส้มสายชูนะเจ้า แล้วก็มาอมไว้ที่กระพุ้งแก้มเขาเนาะเจ้าเนาะเขาก็ค่อยๆเลือนกินทีละน้อยทีละน้อยเจ้า แล้วก็บรรเทาอาการหลอดลมอักเสบไอหอบ โดยกินน้ำต้มทงเทงนะเจ้ากับเปลือกส้มจินแห้งเข้าด้วยกันนะเจ้า ก็ช่วยรักษาเบาหวาน แก้อาการปวดหัว ช่วยขับพยาธิในลำไส้แล้วก็ยังเป็นยาระบายอ่อนๆได้ด้วยเจ้า เป็นยาขับปัสสาวะช่วยบรรเทาอาการโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบเจ้า แล้วก็บรรเทาอาการแผลฟกช้ำบวมอักเสบโดยนำลำต้นเป็นมาต่ำพอกบริเวณที่เขาเป็นแผลนะเจ้า เขาเป็นแผลตรงไหน เขาก็ ใจทงเทงนะเจ้ามาต่ำมาพอกบริเวณที่เขาเป็นแผลก็จะช่วยสมานแผลให้แห้งได้เร็วเจ้า แล้วก็บรรเทาอาการโรคหอบหืดเจ้า โดยใจทั้งต้นนะเจ้าทั้งจนทั้งต้นที่เขาไปตากแห้งนะเจ้าเนาะ ใจโดยประมาณหนึ่งหรือสองกิโลกรัมเจ้าต้มกับน้ำเติมน้ำตาลกรวดลงไปให้หวานเนาะเจ้าเนาะเพื่อที่จะเอาจะได้กินง่ายขึ้นเจ้า กินครั้งละหนึ่งส่วนสี่ของถ้วยแก้วเจ้าวันละสามครั้ง หลังอาหารเป็นเวลาสิบวันเจ้า เขากินสิบวันแล้วก็หยุดยาสามวันแล้วก็กินต่อไปอีกสามวันนะเจ้าเนาะแล้วก็พักอีกสามวัน แล้วก็ให้กินต่อไปอีกสิบวันเจ้า ที่ยายบัวมานี่ อู้มานี่นี่งงก็เจ้า ก็คือจะอี้เนาะเจ้าเนาะ อย่างสมมติว่าเรากินน้ำต้มทงเทงเนี่ยวันที่หนึ่งเนาะเจ้าเนาะ ไปจนถึงวันที่สิบเจ้า แล้วก็วันที่สิบเอ็ดสิบสองสิบสามนี่ก็คือเราหยุดเนาะเจ้าเนาะเราบ่ต้องไปกิน เราก็เริ่มกินให้ใหม่กับวันที่สิบสี่เจ้า เราวันที่สิบสี่เราก็กินต่อไปแหมสิบวันเจ้าจนวันถึงวันที่สิบสี่เนาะเจ้าเนาะพอถึงวันที่สิบสี่เราก็หยุดยาแหม บ่กินน้ำต้มทงเทงนะเจ้าเป็นเวลาแหมสามวันเจ้า เราสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดนี่ก็คือเราหยุดเนาะเจ้าเนาะ เราไปกินอีกทีกับวันที่สิบแปดนะเจ้าเนอแล้วก็นับไปอีกสิบวันเจ้า ก็เพื่อที่รักษาโรคหอบหืดเนี่ยเจ้า ก็ได้ผลจัดดีเหมือนกันนะเจ้า ลองไปนำพอเอาไปใจไปรักษาพอนะเจ้าเนอใครที่เป็นโรคหอบหืด เอาไปใจอย่างที่ยายบัวว่านะเจ้า ก็พบปะต้นทงเทงที่ไหนก็บ่ดีถอนทิ้งถอนขว้างเนาะเจ้าเนาะอนุรักษ์ไว้ฮือลูกหลานรุ่นต่อๆไปได้รู้จักสรรพคุณ ว่าเปิ้นก็เป็นสมุนไพรเนาะเจ้าเนาะ แต่วันหน้าวันตาไปแล้วนี่ก็หายากไปแล้วเจ้าต้นทงเทงนี่ ไผ่มีก็อนุรักษ์ไว้นะเจ้าเนาะเพราะส่วนยายบัวนี่ก็มีหลายต้นเหมือนกันนะเจ้ายายบัวบ่ถอนทิ้งเจ้า ยายบัวก็อนุรักษ์เปิ้นไว้นะเจ้าจะเก็บเปิ้นไว้เป็นเจื้ออย่างต่อไปเจ้าไผ่มาคออย่างวันหน้าก็ก็จะฮื้อเปิ้นมาเอาไปเนี่ยเจ้า รักษาบำบัด เพราะเปิ้นก็เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งเนาะเจ้าเนาะ เราบ่ต้องได้ไปเสี่ยงสตังไปเซาะซื้ออย่างที่ไหนเจ้า ก็ขึ้นตามสวนตามข้างทางอย่างเฮาเนี่ยเฮาก็มาเก็บมารักษาบำบัดอาการอย่างเฮาก็ได้เจ้า หวังว่าคลิปนี้ จะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมบ่นักก็น้อยเนาะเจ้าเนาะ ใครที่ชอบคลิปนี้จะได้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ยายบัวด้วยเนอะเจ้าเนอเพื่อที่ยายบัวจะได้มีกำลังใจได้ทำคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีมีสุขกู้คู่กู้คนเจ้า